สวัสดีครับโชคดีมีช่าง Channel นะครับหลังจากที่หายไปนานนะครับช่วงนี้งานค่อนข้างล้นนะครับก็ลงแต่ short กับ วิดีโอสั้นนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาน้อยนะครับวันนี้ก็มาดูกันกับคลิปยาวๆนะครับตัวนี้เป็นมารุยาม่านะครับ เอ็น อี ห้าร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ปัญหาเขาก็คือเขาใส่หัวเทียนปีนเกลียวนะครับทีนี้เกลียวมันเสียหมดเลยนะครับเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนเสื้อสูบเลยนะครับตัวนี้ ถ้าจริงอ่ะเปลี่ยนแค่เสื้อสูบก็ได้ครับแต่ว่าผมเห็นแล้วมันสกปรกนะครับผมก็จะถอดทุกชิ้นส่วนเลยนะครับมาทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับ ถ้าอยากให้เร็วก็คือเปลี่ยนแค่เสื้อสูบก็จบแล้วครับแต่ว่า ตัวนี้เราจะประกอบเลยนะครับมันก็กระไรอยู่นะครับเพราะว่าดูแล้วมันแบบสกปรกนะครับเราก็จะทำการล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับผมล้างเช็ค ขัดพวกฝุ่นนะครับพวกแท้งพวกครอบพวก ชุดสีนะครับผมล้างหมดเลยนะครับล้างให้เอี่ยมเลยนะครับเพื่อเวลาเราจะประกอบแล้วมันก็จะได้ง่ายแล้วก็ดูตรวจสอบ จุดเสียหายได้นะครับแล้วก็เวลาประกอบก็คือมันจะไม่มีเศษอะไรหลุดเข้าไปเวลาเราประกอบภายในเครื่องนะครับก็คือมันดูสะอาดสะอ้านดีนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ไอตัวชุดลานสตาร์ทกันก่อนนะครับตัวนี้อัดจระบีเข้าไปเลยครับตัวนี้ใส่ผิดนะครับที่จริงเราต้องใส่ไอตัวลานข้างในก่อนเพราะมันจะได้ไม่ติดปีกสองข้างนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ตัวลานข้างในก่อน นี่ครับใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็หมุนนะครับหมุนสักสองสามรอบนะครับแล้วก็สอดสายเข้าไป ในในฝั่งไอตัว มือดึงนะครับ ก็ใส่ปีกตัวนี้ไปเดี๋ยวเราจะเอาวางไอชุดสปริงลานเบาข้างบนนะครับวางทับไปนะครับตัวจะมีสปริงกับครอบเขี้ยวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ลานข้างบนเข้าไป นี่แล้วเดี๋ยวก็ใส่เขี้ยวเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยไขน็อตอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ไอตัวมือดึงนะครับชุดมือกำดึงนะครับ ก็ลองเทสดึงดูว่ามันลื่นมันติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่ติดขัดก็ผ่านได้เลยครับจุดนี้ อันนี้คือเราจะให้ดูชิ้นส่วนที่เราจะมาประกอบนะครับคือเราทำความสะอาดได้ในระดับนี้นะครับก่อนที่เราจะนำมาประกอบนะครับพวกถังพวกแท้งนะครับ แล้วก็เสื้อสูบก็จะเป็นเสื้อสูบใหม่นะครับแต่ตัวนี้เป็นงานแกะจากเครื่องนะครับตัวนี้เป็นงานใหม่แล้วพวกจานไฟนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมประกอบนะครับหน้าแปลนคาบูนะครับตัวนี้นี่ครับตัวนี้คือเสื้อก็จะมีพวกสลักลูกปืนปลายก้านคลิปล็อกลูกแหวนนะครับครบชุดครับผม ก็ในส่วนนี้เราจะมาทำการประกอบพวกลูกแหวนกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนปลายก้านใหม่นะครับที่ติดมากับเสื้อสูบนะครับตัวนี้ชุดนี้นะครับ นะครับใส่สลักกับลูกสูบไปก่อนนะครับมันจะมีลูกศรตรงข้างบนหัว ลูกสูบนะครับให้หันไปทางไอเสียนะครับตัวนี้ นี่ครับค่อยๆบีบค่อยๆนั่นเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ ทำการใส่คลิปล็อกนะครับตัวนี้คลิปล็อก สลักนะครับเวลาใส่ก็ต้องดูดีๆนะครับใส่แล้วก็ลองหมุนดูนะครับว่าลงล็อกไหมนะครับดึงและขยับหลุดไหมนะครับถ้าเกิดว่า ใส่ไม่ดีเดี๋ยวเกิดหลุดมาปัญหาใหญ่เลยนะครับตัวนี้ก็ สำคัญเหมือนกันนะครับใส่ก็ดูดีๆนะครับ เนี่ยเช็คดูเรียบร้อยแล้วครับแน่นหนาถาวรครับไม่น่าจะหลุดแล้วครับลงล็อกลงรอยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการใส่แหวนนะครับใส่ตัวล่างก่อนนะครับมันก็จะมีไอตัว mark มันอยู่นะครับตัวนี้เราก็เอาปากแหวนใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆกดออกครับเพราะแหวนตัวเนี้ยถ้าเราถางมันเหมาะสำหรับการถางนะครับยังไงก็ไม่หักนะครับเอาใช้นิ้วนิ้วหัวแม่มือจิกสองข้างแล้วก็ถางออกนะครับมันก็จะกางออกแล้วก็จะใส่ง่ายนะครับตัวนี้ใส่ไม่ยากนะครับสำหรับลูกสูบนะครับ นะเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้ใส่ไปแล้วลองขยับขยับดูนะครับว่าฝืดหรือเปล่านะครับโอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาทำการประกอบเสื้อสูบกันนะครับตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับน้ำมันนะครับชโลมเข้าไปนะครับที่ลูกสูบแล้วก็เสื้อสูบนะครับแล้วก็จัดปากแหวนให้ดีก็กดทับลงไปเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีน็อตยึดสี่ตัวนะครับสำหรับน็อตยึดเสื้อสูบนะครับ เอ็ม ห้า นะครับ ไขน็อตเข้าไปเลยครับตัวนี้นี่ครับเป็นหัวแฉกครับไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็จะใส่จานไฟนะครับตัวนี้ลองใส่ลิ่มไปก่อนนะครับแล้วก็จะมีร่องลิ่มอยู่นะครับกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดไขให้แน่นเลยนะครับ ใส่ท่อไอเสียนะครับตัวนี้เปลี่ยนไอตัว น็อตยึดนะครับเพราะว่าตัวเดิมหัวมันรูดหมดแล้วนะครับก็เปลี่ยนใหม่ไปสองตัวนะครับนี้ถังน้ำมันล้างทำความสะอาดเสร็จขารองถังนะครับมีลูกยางใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ก็ยึดน็อตไว้สี่ตัวนะครับ ไขเข้าไปเลยนะครับ น็อตสองตัวก็ยังไขไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องใส่ที่ครอบด้วยนะครับตัวนี้ตั้ง ตัว คอยไฟนะครับที่สี่มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ ศูนย์จุดสี่ มิลนะครับไม่ใช่สี่มิลลิเมตร ศูนย์จุดสี่ นะครับเนี่ยตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราประกอบขั้นตอนต่อไปเลยครับ ตัวนี้เราจะมาทำการใส่คลัตช์กันก่อนนะครับตัวนี้มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับถ้าใส่ผิดทางนี่คลัตช์มันจะไม่กลางนะครับเครื่องจะไม่มีแรงครับตัวนี้ก็อัดจระบีเข้าไปนะครับตรงระหว่างน็อตยึดคลัตช์นะครับเพื่อลดการเสียดสีแล้วก็การสึกหรอนะครับตัวนี้เบอร์สิบเจ็ดไขให้แน่นเลยนะครับ ไขเสร็จก็ลองมาเอาไขควงงัดๆดูนะครับว่าคลัตช์หุบและกลางปกติหรือเปล่านะครับถ้าปกติก็โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาใส่ไอตัวครอบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบคลัตช์นะครับ หรือว่าตัวครอบเครื่องนะครับ เพื่อว่าจะไปยึดกับไอตัวชุดหางนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตยึดอยู่สี่ตัวนะครับ แล้วก็ข้างใต้ที่เป็นตัวรองยึดขาถังน้ำมันนะครับ อีกสองตัวนะครับไขให้แน่นก็เสร็จสิ้นเดี๋ยวใส่ลานเลยครับ นี้เราจะทำการใส่ลานสตาร์ทนะครับ จะมีน็อตยึดสี่ตัวนะครับ ไขเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ไขดึงลองดึงดูนะครับ ว่าลงล็อกหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็จะมาใส่กรองอากาศแล้วก็ติดตั้งคาบูนะครับ ตัวนี้ กรองอากาศฝาครอบ ตัวนี้เขาไม่ได้ให้ผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่แค่ไส้กรองให้เข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้โอเคแยกก็เปลี่ยนใหม่นะครับกรองนี่จะมีเหล็กรองข้างในหนึ่งตัวนะครับสำหรับ รองไส้กรองอากาศนะครับ ก็ไขข้างบนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาจะประมาณนี้เดี๋ยวไปลองกันครับ โอเคนะครับ เครื่องตัวนี้ก็สตาร์ทติดได้ง่ายเลยนะครับ ในส่วนของการสตาร์ทลานเขาเรียกอะไรลาน reverse นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะแบบการสตาร์ทสามแบบนะครับ ก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดึงแบบไม่ได้ดูจังหวะอะไรเงี้ยถ้าลานตัวนี้พังมาก็ราคาหลักพันเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ใช้ระวังกันหน่อยนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้แหละครับ ส่วนก่อนไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ โชคดีมีช่าง Channel สวัสดีครับผม